สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเมื่อวานหายไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับเนื่องจากผมไม่สบายนะ ก็ ไปกินข้าวต้มกันนะไปกินข้าวต้มแล้วก็ อ่าก็เป็นข้าวต้มร้านที่เคยกินนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปจังจังหวะยังไงนะ ท้องเสียนะท้องเสียปวดท้องมากๆเลยนะ แต่ดีตรงที่ว่ารอบนี้ไม่ถึงโรงพยาบาลนะฮะรอบนี้ไม่ถึงโรงพยาบาลก็ อยู่บ้านนะพักผ่อนกินยาจริงๆตั้งใจจะมาไลฟ์แล้วนะก็ไลฟ์ไม่ได้นะไลฟ์ไม่ได้เมื่อวานก็มีคนเอาพระมาปล่อยที่บ้านนะก็เดี๋ยวเย็นถ้าไม่ไม่ไม่ผิดคาดยังไงนะครับพี่นะช่วงบ่ายๆเนี่ยผมอาจจะมีพระเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะฮะอ่าจะได้เอามาไลฟ์ให้กับท่านได้ชมนะก็จะอาจจะเป็นพระย่อยๆนะราคาไม่แพงนะแต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าคัดหัวกะทิมาเลยนะวันนี้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องสนใจพระเครื่องก็สามารถติดต่อผมเพชรพิจิตรได้นะฮะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะฮะติดต่อเพชรพิจิตรได้ตลอดนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะฮะวันนี้มีพระ เลี่ยมทองเยอะนะเลี่ยมทองเยอะนะ พระเลี่ยมทองเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่จะได้นะแต่ละครั้งนะเราซื้อเพราะว่า ความเป็นทองคำนะอันนี้นะ นิยม เอ เดิมๆหิ่งๆ ใครที่ชอบพระสวยนะเดิมๆหิ่งๆเลยนะต้องต้ององค์นี้นะฮะ ต้ององค์นี้ องค์นี้ถือว่าเป็นเดิมหิ่งเลยนะ เดิมๆหิ่งๆเลยนะดินไทยยังอยู่คราบเบ้ายังอยู่นะถือว่าเป็นพระสวยสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแบบนี้นะ เหลืองอมเขียวนะเหลืองอมเขียว นิยม เอ นะฮะอันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ นะคราบเบ้าดินไทย เพราะว่าเป็นพระหล่อดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ นี่ แล้วก็ทางไฟพิมพ์เล็กนะ อันนี้อันนี้ก็เป็นพระหล่อดินไทยนะเป็นพระดูง่ายนะพระแท้ดูง่ายนะพี่นะอย่างนี้นะ อย่างนี้ถ้าใครมีสวยๆหิ่งๆดำๆเนี่ยผมรับซื้อเจ็ดหมื่นนะ เจ็ดหมื่นนะผมรับซื้อนะแต่อย่างนี้ถือว่า สภาพหย่อนสวยหน่อยนะแต่หลักหมื่นเหมือนกันนะอย่างนี้นะ ใครจะถามเนี่ย ถ้าไม่มีเงินหมื่นเนี่ยพี่ผมบอกเลยนะยากนะยากองค์นี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้คิดอยากจะขาย ถ้ามาไฟทุกองค์นะไม่ได้คิดอยากจะขายนะวันนั้นฟุกนะได้มาที่เดียวกันนะเพราะว่า เจ้าของเดิมนะเป็นเซียนเก่านะเป็นเซียนเก่าสายพิจิตรอยู่นะ ผมไม่ต้องไม่ต้องบอกให้พี่มาซื้อผมนะแต่ผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะ สิ เซียนใหญ่ที่ผมจบไปในพิมพ์นี่เลยนะที่นัดกับผมที่ปั๊มโพทะเลนะ ไปดูฮะเขาเปิดสองแสนนะใส่ตลับทองใบหนึ่งเปิดสองแสนนะ แต่อยู่ที่ผมเนี่ยผมบอกนะหลักหมื่นพี่นะต้องมีหลักหมื่นนะอย่างนี้นะ แต่ถ้าใครมีแบบดำๆหิ่งๆแบบอย่างเงี้ยนะเนื้อแบบนี้เลยนะ ไม่ผ่านการใช้งานนะแต่อย่างเงี้ย เขาหล่อไหมไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเขาตะไบเก็บงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะอย่างเงี้ยเขาเรียกโลหะธรรมชาติ โลหะธรรมชาติแบบเนี้ยนะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าไม่เป็นไรนะพี่นะเพราะว่าพระแท้เนี่ยขายที่ไหนก็ได้นะพระแบบนี้นะฮะ พระแบบนี้ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าเป็นพระหายาก ถ้าไฟพิมพ์เล็กเนี่ยหายากสุดๆนะ เจออย่างอื่นเจอมากนะเจออย่างเงี้ยเจอน้อยมากนะบอกก่อนนะที่จะพบเจอ พระแบบนี้ควรค่าแก่การสะสมนะพระแท้ดูง่ายๆนะ อ่ะ หลวงพ่อเงินนะเนื้อผงอิทธิเจนะเนื้อกระดูกนะฮะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อกระดูกหลวงพ่อเงินใครไม่มีความรู้นะฮะ ไปเปิดหนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรนะฮะ จะมีพระพิมพ์นี้นะฮะโชว์อยู่นะอันนี้มีหน้ามีตาหน่อยนึงนะฮะ แต่ปกติที่ผมเจอในส่วนมากจะไม่ค่อยสวยแบบนี้นะฮะ เนื้อก็จะเป็นเหมือนพวกสมเด็จบางขุนพรหมมานะแต่ว่าเขาจะผสมกระดูกนะ บางคนเขาบอกว่าเป็นเท่ากระดูกหลวงพ่อเงินนะฮะ อันนี้เป็นพระแท้ทันยุคนะพี่นะเป็นพระแท้ทันยุคนะ เป็นพระแท้ทันยุค อันนี้เอาไม่แพงนะเอาไม่แพง เอาไม่แพง อันนี้พระแท้ดูง่ายนะพระแท้ดูง่าย อ่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ ดูนะลายมุ้งขึ้นเลยไหม สวยๆเลยนะ อันนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ วันนี้ผมมาช้านิดนึงนะต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะเช้าเข้าห้องน้ำหลายรอบจัดเลยนะ อันนี้ก็เป็นจอบห้วยเขนนะแท้ๆเลยนะอันนี้แท้ๆเลยนะจอบห้วยเขนแท้ๆ ห่วง <coughs> ห่วงขาด พระแท้สภาพนี้ก็ ถ้าตามแถวพิจิตรนะสนามนะถ้าเล่นถ้าเล่นในสนามนะ ก็อยู่ในเกณฑ์หลักพันไปปลายถึงหมื่นต้นๆแล้วแต่ความชอบของใครนะฮะ แต่ว่าได้พระแท้ปีสองสี่ห้าหกนี่ผมบอกเลยไม่ไม่ธรรมดานะฮะ <coughs> อ่ะ หลวงพ่อทองสุขนะวัดตโนดหลวงนะฮะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง สองสี่เก้าแปดนะสองสี่เก้าแปด ใครมีท่าไฟนะอย่างที่ผมชี้แจงไปแล้วนะถ้ามีเนื้อแบบ ถ้ามีเนื้อแบบนี้นะดำๆแบบนี้นะ เจ็ดหมื่นนะผมซื้อนะ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้ท่าไฟมีคนสั่งไว้นะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะฮะไม่แพงนะ ทักมา สองสี่หกศูนย์ หลวงพ่อพุทธโสธรนะฮะ เมืองฉะเชิงเทรานะฮะ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพี่นะดูแลสุขภาพมานะโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม นะฮะฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยมากที่สุดเนี่ยที่กำแพงแสนนะฮะ นครปฐมนะฮะ แล้วก็ที่กรุงเทพนะฮะมากที่สุดนะ พยายามดูแลสุขภาพนะไปไหนก็ใส่แมสนะ ฝุ่นเยอะตอนนี้นี่คือถึงก็เลือดกำเดาไหลกันเลยนะบอกก่อนนะฮะ หลวงพ่อโสธรนะต่อไปเป็นพระ แต่ลงนะ ต้องทักมาถามราคานะพี่นะอืม อันนี้เป็นจอบทองคำนะได้มาเมื่อวานเลย เจ้าของเขาไปรอยิงมานะรอยิงมา เดี๋ยวผมดูก่อนนะ จอบเล็กอ่า เปอร์เซ็นต์ทองนี่อยู่ที่ หกสิบหกจุดเก้าเก้านะฮะเปอร์เซ็นต์ทองนะอยู่เปอร์เซ็นต์ทองนี่อยู่ที่หกสิบหกจุดเก้าเก้า น้ำหนัก สี่จุดเก้าเก้า กรัมนะน้ำหนัก สี่จุดเก้าเก้า กรัมนะฮะ จอบเล็ก <coughs> อืมเป็นทองคำแท้แน่นอนนะทองคำแท้แน่นอน จอบเล็กทองคำแท้นะ อันนี้ผมขาย ผมขายเป็นทองคำนะพี่นะขายเป็นทองคำนะเพราะว่า เอาขายแบบคนชอบดีกว่านะจะได้สบายใจนะ แต่เรารับประกันทองคำแท้ให้นะเรารับประกันทองคำแท้ น้ำหนัก สี่จุดเก้าเก้า นะ ห้ากรัมนะเกือบห้ากรัม น้ำหนักเกือบห้ากรัม เนี่ยน้ำหนักเกือบห้ากรัมนะ สี่จุดเก้าเก้า นะมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ หกสิบหกจุดเก้าเก้า นะ หกสิบเจ็ดน่ะนะ หกสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ทองนะ อันนี้เป็นผ้าทองคำหมดเลยนะ ผมดูแป๊บดูใบ อ่าหลวงพ่อลุ่ง นะอันนี้นะองค์นี้นะเดี๋ยวผมหยิบพระให้ดูนะแต่ให้ดูก่อนว่า หลวงพ่อลุ่งนะมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสามแปด นะ แปดสิบแปดจุดสามแปด นะน้ำหนักนะ แปดจุดสามหนึ่ง กรัมนะฮะ แปดจุดสามหนึ่ง กรัมนะ แปดสิบแปดจุดสามแปด นะฮะ หลวงพ่อลุ่ง นี่ วัดท่ากระบือทองคำแท้นะ ทองคำแปดสิบกว่านะฮะ หนักอึ้งเลยนะหนักแปดกรัมนะ แปดกรัมกว่าด้วยนะ อืม ทองคำแท้ๆนะฮะทองคำแท้ๆรับประกันทองคำแท้อยู่แล้วนะฮะ ต่อไปเป็น หลวงปู่ทิมนะหลวงเป็นหลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวผมดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง หลวงปู่ทิมนี่มี มีทองอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเก้า นะแปดสิบแปดกรัมนะฮะแปดสิบแปด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนน้ำหนักไม่รู้นะฮะเขาไม่ได้เขียนมานะน้ำหนักไม่รู้นะ แต่น้ำหนักไม่น่าจะทิ้งกับเหรียญเหรียญหลวงพ่อลุ่งหรอกนะ น้ำหนักไม่ทิ้งกันเลยนะโอ้โหน้ำหนักน่าจะมากกว่าด้วยฮะ น่าจะมากกว่าหลวงพ่อลุ่งเจริญพรล่าง หลวงปู่ทิมนะทองคำแท้นะ หัวเชื่อมด้วยนะ ทองคำแท้ๆเบอร์เจ็ดนะ กรรมการแล้วมั้งเนี่ย ทองคำแท้ๆเลยพี่ รับประกันว่าทองคำแท้นะจะไปหลอมไปอะไรยังไงก็ช่างนะเนี่ยยังไงก็เป็นทองคำแท้อยู่แล้วนะ หลวงปู่ทิมนะทองคำแท้ๆเลยนะ อ่าหลวงพ่อแก้วนะอันนี้เลี่ยมทองคำแท้นะ หลังแบบ สนใจทักมานะวันนี้ผมอาจจะรีบสักนิดนึงนะวันนี้เดี๋ยวผมไปทำ เรื่องที่อำเภอนะกับลูกชายนะแล้วก็ ช่วงบ่ายนะอาจจะมีพระมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้ได้ชมต่อนะอันนี้เป็นหลวงพ่อจาดนะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะ อยุธยา เหลี่ยมทองคำแท้ทุกองค์นะ ชินราชนะ หลังหนังสือนะฮะ เมืองพิษณุโลกนะ หายากเลยนะ <coughs> อันนี้เป็น <coughs> พระพุทธ หลวงพ่อวัดชโยนะ สองสี่หกหนึ่งนะสองสี่หกหนึ่ง สนใจวันนี้ทักเข้ามานะพี่นะไม่แพงนะวันนี้นะ <coughs> บางหลวงพ่อผมยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะมาวางแล้วก็ไลฟ์เลยนะไม่ได้ทำกันบ้านมาเลยนะฮะ เป็นสายใครนะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านใครนะ ก็สามารถเช่าหาได้นะไม่แพงวันนี้นะ แบ่งปันนะฮะ <coughs> สองสี่หกเก้านะฮะ วัดหลักสี่นะวัดหลักสี่ ใครจะเอาแคปมานะฮะ เพราะบางหลวงพ่อผมไม่ได้รู้จักนะฮะ <coughs> อย่างเงี้ยหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยรู้จัก มีจานนะฮะ เหลี่ยมทองคำแท้นะทุกใบเลยนะพระทองคำก็มีนะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรวัดบ้านแหลมมั้ยไม่เอาบ้านแหลมนะ ไม่แพงนะพี่นะ ปิดตาเนื้อสำริดนะ พิมพ์ปั้นนะ ผมไม่ตีเป็นเกจิดีกว่านะว่าว่าเป็นที่ไหนนะฮะ จะเป็นหลวงพ่อเอี่ยมหรือจะเป็นหลวงพ่อทับนะเพราะว่า ลักษณะเขาคล้ายๆกันนะตีผิดหลวงพ่อไปโดนด่าอีกนะ อืม อ่าอันนี้ก็พระพุทธโสธรนะพระพุทธโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ พระมีหลายองค์นะต้องแคปให้ให้ดูแบบอย่างนี้นะพี่นะถึงจะ เลือกองค์ได้ถูกนะ มาเดี๋ยวผมมั่วเลยนะทีนี้ ไม่สบายหลายวันเลยนะเมื่อวานหายไปวันเลยนะตั้งใจจะลุกมาไลฟ์พระไลฟ์ไม่ได้นะแย่จริง อืมอ่ะหลวงปู่เอี่ยมนะ กระไหลทองนะอันนี้เดิมเดิมเลยนะอันนี้ไม่หลุดเลยนะกระไหลอ่ะ ยังสวยเลยนะ หลวงปู่เอี่ยม อันนี้หลวงพ่อเดิมนะ จันโค้งนะจันโค้ง เหรียญกระไหลสวยๆเลยนะ เหรียญทองแท้ทุกใบนะ ประกัด หลวงพ่อปานนะ พระมาดีอยู่แล้วนะผมอาจจะให้ดูไวๆหน่อยนะพี่นะเพราะว่า รีบหน่อยนะ กลัวจะ <laughs> กลัวจะนั่งไม่จบคลิปท้องเสียด้วยนะนั่งลุกลี้ลุกลนอยู่ด้วยนะตอนนี้นะ นะ <coughs> สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะเงินทองไม่สำคัญเลยนะพี่นะเอาเรื่องจริงนะอย่างเมื่อวานเนี่ย <coughs> เราท้องเสียเนี่ยจะเป็นจะตายเนี่ยไม่ได้นึกอยากได้เลยไม่ได้นึกอยากจะลงพระไม่ได้นึกอยากจะซื้อพระเลยนะ มีลูกค้ามาช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะ <coughs> เบาแล้วนะเมื่อวานช่วงบ่ายนะนะ ผมก็กินไอยาท่าน้ำขาวตากระไดปินอ่ะนะ <coughs> อันนี้ผงสุพรรณนะ พอเรารู้เลยว่าคนเราเวลาเวลามันเป็นอะไรมากๆตุ้มตังไม่อยากได้ละนะ อยากให้ตัวเองหายนะ มันไม่สนุกอะนะจะทำอะไรก็ไม่สนุกเมื่อวานวันเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยนะ <coughs> ใครสนใจองค์ไหนทักเข้ามานะพี่นะ ผมอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดของพระนะเพราะว่าพระบางองค์เนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะ อย่างเงี้ยหลวงปู่ศุกร์นะนะอย่างเงี้ยรู้จักนะ ไม่แพงนะบอกเลยนะวันนี้ไม่แพง เพราะว่าทองเขา อ่าไม่ได้หนามากนะวันนี้ไม่ได้หนามากนะ แต่ไม่ได้ถึงก็แบบเบาขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่ได้หนามาก เพราะเราพูดนะเราพูดทุกอย่างพูดตามความเป็นจริงอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอย่างนี้จะมาพูดหนาหนามันไม่ใช่นะมันมันไม่ได้หนามาก แต่มันก็ไม่ได้บางเกินไปนะไม่งั้นมันมาทำมาเลี่ยมไม่ได้นะ ปากน้ำรุ่นหนึ่งนะ <coughs> อืม พระผง ปิดตาหลังเบี้ยนะหาโคตรยากนะปิดตาหลังเบี้ยนะนะ บางคนเล่นแต่ปิดตาหลังแบบจนลืมไปเลยนะว่าปิดตาหลังเบี้ยเนี่ยเขานิยมนะ เหลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะไม่แพง เหรียญหลวงพ่อน้อยนาเสือนะหลวงพ่อน้อยนาเสือ รุ่นสองนะรุ่นสอง รุ่นสองนะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะ เลี่ยมทองคำแท้หลังเต่าด้วย <coughs> หลวงปู่ทวดนะ เปียกท้องไม่ตัดปีกนะ เปียกท้องไม่ตัดปีกเดิมๆเลยนะนี่โอ้โหยังกระทองคำนะ <coughs> สมเด็จลงชาติสวยๆเลยนะเต้นมาครับพิมพ์คมชัดเลยนะ นี่ ดูเอาฮะดูเอาสวยจริงนะ นี่ หลังก็สึกก่อนไปตามกาลเวลาบ้างนะฮะ แต่ชาติสวยมากนะดูพระสวยนะ สวยจริงๆนะนี่ วันหายไปวันเลยนะกะจะ ระบายพระนะพระเยอะนะตอนนี้นะ <coughs> นี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพิมพ์สองชายนะฮะ องค์นี้สวยๆเลยนะ หลังดูง่ายดีนะ นะ ผมติดค้างใครหรือว่าอะไรยังไงไม่ต้องห่วงนะครับพี่นะดูแลรับผิดชอบทุกรายการนะไม่ต้องห่วงนะ หลวงพ่อปานนะมีรูปหลวงพ่อปานด้วยนะ ไม่เก่าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่อย่างเงี้ยนะ อย่างนี้พี่ว่าเก่าไหมล่ะนะดูเองได้เลยนะอย่างเงี้ยนะ อืมเก่าบึกเลยนะ มีเขี้ยวเสือตัวหนึ่งด้วยนะโคตรคุ้มอะนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เก้าเจ็ดนะสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดนะ อืม ระฆังหลังค้อนนะ พระดูง่ายนะพี่นะ อย่างนี้เจอในสนามซื้อได้เลยนะแต่ว่าจะซื้อได้ราคาที่ผมขายหรือเปล่าเนี่ย อ่า พระเดิมๆหิ่งๆอย่างนี้นะ เจอตามบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ไม่เอาออกมานี่นอนไม่หลับเลยนะพระแบบนี้นะ สวยๆเลยนะวันนี้ผมอาจจะไปไวสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยววันนี้มีทำธุระที่อำเภอนะเรื่อง อ่าทำอะไรเขาเรียกอะไร รับรองบุตรนะรับรองบุตรลูกชายผมนะ สองห้าหนึ่งสามนะหลวงพ่อกวยนะ เหรียญโพเก้าใบนะพระโพเก้าใบนะ คมชัดลึกนะโพเก้าใบนี่ครบทุกอันเลยนะ ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะ <coughs> อยู่ในเลี่ยมโบราณนะฮะ สนใจทักทายได้นะฮะอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องชุดนี้นะเป็นพระทองคำนะทั้งหมดนะแล้วก็เป็นพระที่เลี่ยมทองคำนะแล้วก็ที่ไม่ได้เลี่ยมก็มีนะนิดหน่อยนะช่วงบ่ายก็อาจจะมีพระ ย่อยๆนะย่อยๆอ่าราคาไม่ไม่ไม่แพงมากมาทุกท่านได้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรที่ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะฮะดูแลรักษาสุขภาพเขาด้วยนะครับพี่นะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องอาหารการกินนะทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องของอากาศก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะก็วันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ